สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เพราะมีอาการแบบนี้ เสธ ดอลล่าร์แจ้งข่าวคุณหญิงแมงมุม เข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เพราะมีอาการแบบนี้ จากที่ทราบกันว่าคุณหญิงแมงมุม หรือหม่อมราชวงศ์ศรีคำลุงยุคล เผยข่าวดีกำลังเตรียมตัวกลับมาทำงานอีกครั้ง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความดีใจล้นหลาม แต่ล่าสุดหลายคนเป็นห่วง ต่างพากันส่งกำลังใจให้จำนวนมากอีกครั้ง เมื่อสามีนายพลดอลล่าร์หรือพลตำรวจตรีพัชระรัตกุลได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรม @ดอลลาร์รัตกุลโพสต์ภาพคุณหญิงแมงมุม พร้อมข้อความบอกว่าดวงใจของพี่เข้มแข็งที่สุด #เข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว #ตับอ่อนอักเสบ #ฟังเพลงเหนือกล่อม ท่ามกลางคนดังในวงการและแฟนคลับ ส่งกำลังใจให้อาการดีขึ้นไวๆ ทางทีมงานที่นี่ .com ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ